สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม SnowFayP นะครับ แน่นอนเกมนี้ผมตั้งหน้าตั้งตารอมากนะครับ ตั้งแต่เขาประกาศสร้างในเวอร์ชั่นของมือถือแล้วกันนะครับเนาะจากที่ผมเคยเป็นผู้เล่นนะครับเนาะที่เป็นแบบ hardcore MMO มาก่อนนะจากเคยเล่นตั้งแต่ Guild Wars นะครับ2นะครับเนาะมาจนถึง Lost Ark นะครับของทางค่ายนะครับผู้พัฒนา Smilegate RPG นะครับเนาะที่เขาแบบว่าเปิดให้บริการมาในส่วนของเวอร์ชัน Steam นะครับเนาะที่เราหรือว่าเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเล่นนะเพราะว่าเป็นเกมติดชาร์ตนะครับ Steam อันดับหนึ่งนานนานแบบนานมากๆโดยจำนวนผู้เล่นแบบหลักแบบเกือบเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะในส่วนนั้นก็เปิดให้บริการมาตั้งประมาณสักถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะปี2022 เนาะที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเกมที่เป็นเกมหนึ่งแล้วกันครับที่ผมประทับใจมากๆเลยในส่วนของการเล่นนะครับ ระบบต่างๆ แฟชั่นนะครับ ระบบPVP นะครับ หรือว่าในส่วนของคอนเทนต์ลง dungeon ในแบบ hardcore แบบ hardcore mode จริง ๆ นะครับเนาะพลาด 1 คนนะครับในส่วนของผู้เล่นนะครับที่ลงดันด้วยก็คือไว้เลยทีมก็คือแพ้เลยนะครับเนาะในส่วนนี้ก็อาจจะต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กมากนะครับสำหรับ Lost Ark เนาะอันนี้ก็เป็นนะครับที่น่ายินดีมากเลยนะครับในส่วนของทีมผู้พัฒนานะครับเนาะที่เขานะครับได้เปิดตัวนะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะว่าเกมนะครับได้พัฒนาหรือว่าถูกพัฒนามาในส่วนของใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะแล้วก็เมื่อช่วงประมาณ 1 เดือน ที่ผ่านมานะครับทางผู้พัฒนานะครับอย่าง Smilegate เองเขาก็ออกมาพูดนะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปนี้นะครับว่าทางเกม นะครับ อันนี้ทางเกมนะครับเหมือนใกล้นะครับจะพร้อมให้บริการแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นในการแถลงข่าวของเขานะครับว่าเกมนะครับมาถึงไหนแล้วนะครับที่เขาพัฒนามาในส่วนนี้นะครับผมเป็นคนหนึ่งแล้วกันที่นะครับเล่นหนักมากในส่วนของเวอร์ชัน PC ที่เขาถูกนะครับนำมาให้เล่นนะครับเมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เล่นมานานอยู่นะเล่นมาเป็นปีอยู่นะครับแล้วก็เล่นมาจนสุดประมาณนึงแล้วกันผมชอบมากเลยชอบคอนเทนต์แบบว่าที่เราเล่นแล้วแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยสนุกมากๆนะครับเป็นเกมลงดันกับ PVP ที่เป็นเกมหนึ่งเลยที่แบบตราตรึงใจผมมากแล้วผมก็รอเล่นมาตลอดเลยนะครับเนาะแล้วก็ผมก็คิดว่านะก็คิดว่าในส่วนนี้ครับเขาก็ไม่น่าจะทำให้ผมผิดหวังแล้วกัน เพราะว่าผมลองดูจาก gameplay นะครับเบื้องต้นแล้วเนาะในส่วนนี้นะครับมันดูมีอะไรที่แบบว่าคล้ายกับเวอร์ชัน PC ที่แบบว่าเราเคยเล่นมากเลยเนาะในส่วนของพวก mechanic นะครับในการลงดันแล้วก็ความร่วมมือในการลง dungeon ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะในส่วนของแฟชั่นนะครับภาพนะครับที่สวยสวยแบบยังคงเป็น Lost Ark แบบแทบจะ 90% ถึง 95% เลยด้วยซ้ำที่กราฟิกต่างๆนะครับถูกยกออกมาใช้นะในส่วนของเวอร์ชัน PC อะไรเงี้ยนะครับเนาะ อันนี้ก็คืองานแถลงการนะครับที่เขาออกมาพูดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากดูเนื้อหาจริง ๆ ของงานเปิดตัวนะครับของ Lost Ark Mobile นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับ คุณก็ไปดูสามารถดูเวอร์ชันเต็มได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาดูในส่วนของนะครับเบื้องต้นนะครับว่าเขาอัปเดตในส่วนของอะไรเข้ามาให้บ้าง แล้วก็พวกระบบนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วกันนะครับ ที่เขายกมาจากเวอร์ชัน PC ให้เราได้สนุกกันหรือว่าได้เล่นกันนะครับเนาะในส่วนของด้านอาชีพแน่นอนนะครับ ผมว่าอาชีพอ่ะน่าจะมีหลักๆของตัวเกมเวอร์ชัน PC ที่ถูกยกมาแทบจะทั้งหมดพร้อมด้วยอาชีพใหม่ที่เขากำลังจะเปิดตัวด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะที่ผมติดตามอยู่นะครับเนาะ กับ gameplay นี่คือด้วยความเป็น Lost Ark อะพี่ถ้าคนที่เคยเล่นจริงๆอ่ะจะรู้ว่ามันสนุกมากนะอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะ ในดวงใจผมเลยที่ผมรู้สึกว่าแม่งต้องเล่นอ่ะคือหนึ่งด้วยภาพอะพี่แม่งแบบโคตรดีอ่ะถ้าคนเคยเล่นมาก่อนนะพี่ก็จะคือแบบ อธิบายยังไงเลยวะมันดีมากด้วยระบบเกมที่เราสามารถส่งของขวัญให้ NPC ได้ด้วยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะพอ NPC มันสนิทปุ๊บมันก็จะมีค่า charisma อะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยเนาะมี roster ให้ทำเก็บโมโมโกะอะไรต่างๆเลยผมก็ไม่รู้ว่าในส่วนนี้ทางเกมอะครับเขาจะเอาเข้ามาด้วยหรือเปล่านะแต่ต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชัน PC อะนะครับที่ผมเคยเล่นมามันเป็นเวอร์ชันที่ ต้องเล่นหนักจริงๆอ่ะคือถ้าคนเล่นแบบ hardcore เกมอ่ะ MMO แบบหนักๆจริงๆอ่ะมันเหมาะมากนะครับกับคนที่ชอบเล่นมันสนุกมากมันมีอะไรให้ทำตลอดเวลานั่งเรือข้ามเกาะไปทำ quest ตาม map ต่างๆ ตามเกาะต่างๆนะครับสนุกมากมันเป็น Open World ที่แบบเป็น Open World จริงๆอ่ะพี่ มันเป็น Open World ที่แบบแม่งโคตรดีอ่ะนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วกันเนาะก็อาจจะเข้าใจผมอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นผมก็แนะนำว่าอยากให้ลองนะลองไปลองดูก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับเนาะในส่วนของเวอร์ชัน Steam นะครับผู้ให้บริการจะเป็นทาง Amazon Game นะครับที่เขาเอาเข้ามาเนาะสำหรับผู้พัฒนาก็จะเป็นของทาง Small Gate นะครับเนาะก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับเวอร์ชันมือถือนะครับเนาะตอนนี้โอ้ซึ่งเป็นระยะเวลานานมากที่ผมรอแล้วผมก็รู้สึกว่าแม่งคุ้มค่ามากเลยถ้าผมดูจากพวก gameplay นะครับที่เขาเอามาให้เนาะในส่วนของ gameplay ในส่วนของที่เขา มาแจ้งในงานแถลงข่าวอะไรเงี้ยที่ผมได้ดูเบื้องต้นนะครับแม่งโคตรดี นะครับในส่วนของพวกรายละเอียดต่างๆอะพี่เดี๋ยวผมจะมานั่งเจาะลึกให้แล้วกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอันนี้ก็ในคลิปจะถัดไปแล้วกันนะครับ เบื้องต้นที่ผมเจอนะครับ ที่เขายกมาในส่วนของอาชีพอะไรเงี้ยนะพี่เห็นไหม ก็แทบจะครบทุกอาชีพเลยนะครับ ของสายเบื้องต้น เนี่ยภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่ อันนี้คือภาพที่มาจากเวอร์ชัน PC เลยนะ แบบนี้เลยเราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนหน้าตารูปแบบได้แบบอิสระมากๆนะครับเนาะ และนอกจากนั้นยังมีแบบเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอาชีพใหม่ที่เขาเปิดตัวนะ เพิ่มขึ้นมาจากอาชีพก่อนหน้านี้อีกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะค่อยดูแล้วกัน เนาะในส่วนของ gameplay แล้วกันเนาะเราจะไปถึง gameplay เลยแล้วกันนะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ของเวอร์ชันมือถือเลยนะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยกับคนที่เคยเล่น เวอร์ชัน PC มานะพี่ แล้วพวก skill พวก mechanic เกมที่เราเล่นคือมันค่อนข้างเป็นเวอร์ชัน PC เลยอะแต่ว่าถูกเอามาใช้ในเวอร์ชันของมือถือ ถูกเอามาทำให้เล่นในเวอร์ชันมือถือนะครับ ในส่วนของพวกยานะครับเนี่ยผมขอย้อนไปนิดนึงนะ ในส่วนของพวกยานะครับในการกดใช้ item พวกระเบิดต่างๆนะครับเนาะที่เราเอาไว้ใช้เล่น mechanic ดันนะครับ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่เห็นไหม อันนี้จะเป็นข้ามเหมือนข้าม mech เนาะ อันนี้เอาไว้กดแบบว่าเป็นยาอมตะนะครับ เหมือนเอาไว้ข้าม mechanic บางทีเรา หลบ mechanic ไม่ทันหรือเพื่อนจะไว้เราก็สามารถกดใช้ได้ อันนี้มันจะเป็นในส่วนของ เทคนิคละกันนะพี่ ส่วนของเทคนิคในอีกในอนาคตที่ถ้าผมเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนาะดูดิวิธีการจัดหน้า skill อ่ะกับวาง skill อ่ะมันอิสระมากเลยอ่ะ คุณสามารถเลือกวางได้เลยอ่ะ สามารถเลือกต่อ combo ได้ด้วย เชี่ย เห็นไหม เห็นโหมดการตั้งค่าไหมครับ
기본계 포커스 그룹 를 여러 차례 진행하면서 취향과 기존 경험에 따라 전투 조작에 있어 다양한 플레이 스타일을 만날 수 있었습니다.
เชี่ย อยากเล่น ขนลุก
이러한 다양한 취향을 수용하기 위해 조작 버튼의 위치, 크기, 모양까지 모험가 여러분의 취향에 맞게 더 나아가 도입했습니다.
นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันเนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบพวก gameplay กับการ control อะไรเงี้ยนะครับ พวก เขาเรียกว่า interface ต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับเนาะ พวก mechanic ดันอะไรปกตินะ คล้ายๆกับเวอร์ชัน PC ที่ผมเล่นแทบจะ 100% เลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ ลงดันเป็นปาร์ตี้เนาะ
분단장
mech dungeon อะไรต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ยังคงความเป็น Lost Ark อยู่นะครับ
공략
เดี๋ยวผมจะค่อยๆข้ามไปแล้วกันเนาะในส่วนนี้เราค่อยมาเจาะลึกหรือว่าใครที่อยากดูรายละเอียดจริงๆก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปดูอย่างอื่น ไปดูในส่วนอื่นเลยนะครับ
이
อ๋อ
치는 구조로 배열.
นะ อยากเล่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมมีข่าวดีแล้วกันที่ผมมา ดูในส่วนของเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าเขาอ่ะประกาศวันCBT test แล้วเนาะว่าในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือ community เนาะในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่งตัวแต่ง skin ได้ปกตินะ สมมุติผมจะบอกแบบนี้แล้วกัน ว่าทำไมผมถึงชอบเล่น Lost Ark ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบแบบว่าแต่งตัว ซื้อ skin มานะครับ ในส่วนของเกม Lost Ark พี่มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งแล้วกันที่เวลาเราซื้อ costume หรือซื้อแฟชั่นอันไหนมา เราจะสามารถปรับแต่งนะพี่สีได้เองแบบอิสระกับลายได้เองนะครับ แบบอิสระ ซึ่งตัวเกมเขาจะ fix เขาเหมือนตัวเกมเขาจะมีลายหรือว่ามีสีอะไรให้เราปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้เราสามารถเลือกแบบพวกแฟชั่นในส่วนนี้ได้ แต่งบ้าน <coughs> อย่างนี้นะเกมอยากเล่นจังเลย
이전 preview 플레이가 시작되는 날임 시도
เนาะเขาก็จะแจ้งแบบพวก roadmap อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะกับวิธีกับนี่เห็นไหม
이 경험에 대한 모험가분들의
งาน G Star ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างนะครับ roadmap ที่เขาทำมาเนาะอันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับเนาะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะไปอ่านเป็นเวอร์ชันที่มันเป็นภาษาอังกฤษที่เขาพูดที่เขาแปลมาให้แล้วกันนะครับเนาะในส่วนนี้ อันนี้คือวันที่เขาประกาศ CBT ก็คือ ผมลองไปแปลแล้วนะครับเนาะclosed beta test นะครับสำหรับ beta test แรกนะพี่ อันนี้นะครับก็จะเป็น เดือนตุลาคมเนาะของปีนี้นะครับ ที่ใกล้จะถึงนะอีกประมาณเดือนนิดๆนะครับ ก็ลองไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งทางเว็บของเขาไว้ให้นะครับเนาะช่องทางการดูข้อมูลข่าวสารของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ลิงก์ใต้ description เหมือนกันนะครับเนาะในส่วนนี้นะครับก็จะจบแล้วพี่ไม่มีอะไรแล้ว รู้แค่ว่าอยากเล่นมากแค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับเนาะสำหรับ Lost Ark Mobile นะพี่ ถ้ามันเข้ามาเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกนะครับหรือว่าเป็นเซิร์ฟ global หรือเป็นเซิร์ฟเกาหลี หรือเป็นเซิร์ฟอะไรผมเล่นแน่นอนนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วประทับใจมากนะครับ เพราะมันตรงกับจริตของผมแล้วกันเนาะที่ผมแบบว่าชอบเล่นเกม MMO แนวแบบพวก hardcore หนักๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนาะกับอาชีพที่มันมีความสมดุลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่อง PVP แล้วก็ PVE นะครับเนาะ เทคนิคในการลงดันต่างๆ แล้วก็เทคนิคในการลงดันต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นทุกครั้งที่เราเล่นเกมนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามไปสักนิดนึงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับที่ผมรู้สึกอยากมาทำให้ดูว่าผมมารอเล่นเกมนี้นานมากเพราะว่าผมมาชอบนะครับเนาะที่เราได้เล่นมาในเวอร์ชั่นของLost Ark PC อะไรเงี้ยนะครับเนาะของทาง Steam อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวไงก็ฝากไว้หน่อยสักกันพี่เจอกันแน่นอนนะครับเนาะในส่วนของCBT test นะครับที่เขาอาจจะเปิดอะไรเงี้ยผมก็คงไปลองนะครับถ้ามีโอกาสได้เล่นนะครับนะยังไงไว้เจอกันขอบคุณนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้คอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับสวัสดีนะครับ
หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า paytowintopup.com ง่ายๆ เพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook.com/paytowintopup หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ